เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Roblox กับ map Find the ไม่ใช่ Marker ครับผม แต่เป็น map ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Find the Marker ครับคุณผู้ชมฮะ นั่นก็คือ Do Not Find the Marker นั่นเองครับผม map นี้ถูกทำขึ้นโดย fan game Find the Marker นะครับคุณผู้ชมฮะเข้ามาใน map นี้ครั้งแรกผมก็ประทับใจเลยครับผมคุณผู้ชม ดูสิครับ marker ตัวนี้มันไปโดนตัวไหนมาไม่รู้ครับผมดีดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคุณผู้ชม <laughs> ดูดิ ไอ้ marker สไปเดอร์แมนตัวนี้อุ้ย marker เขาน่ารักนะ เปิดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ แต่ละ marker นี่คุณผู้ชมเป็นไง ว้าว น่ารักจัดจัด Among Us ถือปืนลูกซองด้วยครับผม โอเค ไปเริ่มหากันครับผม ตรงนี้ผมเก็บไปแล้วนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เก็บไปแล้วเจ้ารถนี้ก็เก็บไปแล้วนะครับผมสไปเดอร์แมนเนี่ยเก็บไปแล้วแต่ว่าเจ้าตัวนี้ยังไม่ได้เก็บครับผม เมื่อสักครู่นี้เก็บไปหลายตัวอยู่นะ แต่ว่าลืมกดอัดคลิปครับคุณผู้ชมฮะ เอ้าทำไมลื่นตกนะ ต้องกดวิ่งเร็ว โอเค ฮึบ ฮึบ โดดด้วย เออ มันจะต้องกระโดดนะครับผม พอเราขึ้นมาตรงนี้ได้เปิด shift lock แล้วก็โดดลงมาแล้วก็เก็บ เฮ้ย ยัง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 อีกนิดนึง อีกนิดนึง ฮึบ เออ ได้ไหม ไม่ได้ครับผม แล้วโดนรถชนอีก <laughs> มีการซ้ำเติม ไอ้บ้าเอ้ย กระโดดขึ้นมาตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ฮึบฮึบนิดเดียวนิดเดียว ฮึบเมื่อกี้เพื่อนเขากระโดดไงอ่ะผมเห็นเพื่อนเขากระโดดขึ้นมาอยู่นะคุณผู้ชม อีกนิดเดียวเท่านั้นเอ้ยโอ้โหเฉียดฉิวเฉียดฉิวได้แล้วครับผม มาเอาเดี๋ยวนะ ผมเก็บด้ามนี้ไปแล้วเหรอวะเก็บไปตอนไหนวะ <laughs> หลงหลงลืมลืมโอเคไปหากันต่อครับผมคุณผู้ชมในบ้านนะครับ มีหลังนี้ หลังนี้แล้วก็หลังนี้ครับผมหลังนี้ด้วยโอเคนะบอกคุณผู้ชมเอาไว้เพราะว่าผมเก็บไปแล้วครับแล้วตรงนี้เจอแล้วนี่ไง ยืนคู่กับน้องไข่นี่คือไข่สีฟ้าเข้มว้าวมีแปลเป็นภาษาไทยให้ด้วยนะครับผมน่ารักจัดจัดขายอะไรอยู่เนี่ยขนมปังทั้งร้านมีอยู่แผ่นเดียวน่ารักมากครับผมสงสัยคนซื้อไปหมดแล้วเหลือไว้ให้เราแผ่นเดียวเฮ้ยกดคลิกได้ด้วยว่ะคุณผู้ชมคลิกครับผม เป็นขนมปังกระเทียม กดคลิกอีกทีเป็นการกินเอา ไม่กินล่ะโอเคไม่กินก็ได้นะครับ <laughs> เราจะต้องทำ quest แน่เลยคุณผู้ชมเอาแล้ว quest เขาหายไปไหนแล้วอะ เมื่อสักครู่นี้หรือว่าอ๋อนี่ไงเจอแล้วโอเคมาแน่นอนไม่รู้แหละตอบใช่ไว้ก่อนอย่างเดียวนะครับโอเค just click the garlic ก็แค่กดคลิกที่กระเทียมเราก็คลิกแล้วนี่เมื่อสักครู่นี้หรือว่าเราได้ marker มาแล้วน่าจะได้แล้วแต่ว่าไม่ขึ้นนะครับคุณผู้ชมไปเก็บอันอื่นก่อนก็แล้วกันนะครับตรงนี้คือ police marker อย่างแน่นอนชัวร์เลยนี่ไงตำรวจครับและนี่ก็คืออาชญากรรม marker ชัวร์อ๋อกดคลิกปุ๊บก็คือได้เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจว่าจะคุยอะไรกับเขานะครับผมกดคลิกที่เครื่องหมายคำถามก็คือได้ marker เลยนะครับในบ้านตรงนี้มีไหมน่าจะมีแหละว้าวนี่คือเบนครับผมคุณผู้ชมโอ้โอ้โอ้โนอ้า เก็บมาก่อนเดี๋ยวมันจะกินเราเจ้าเบน marker ครับผมคุณผู้ชมแล้วก็พีระมิดตรงนี้นะครับผมเจอแล้วหนึ่งนี่อีกหนึ่งหัวแหลมเชียร์เก็บมา เครื่องหมายหอกนี่คือ flamingo marker ใช่ไหมใส่หมวกแบบนี้ อีกหนึ่งครับผมสีแดงแรงฤทธิ์ตรงนี้โอ้โหเยอะจริงแฮะพีระมิดอันนี้คือหูไฟลุกเลยอะถ้าไฟลุกขนาดนี้ใน map Find the Marker จริงๆนี่คือไฟไหม้เลยนะครับผมคุณผู้ชม <laughs> ไฟลุกเยอะเกินเข้ามาด้านในได้ครับด้านในมีอะไรให้เราเล่นบ้างนี่คืออะไร marker dragon เครื่องหมายแวมไพร์ว้าวมีแวมไพร์ด้วยเจ๋งด้านบนเรายังไม่ได้ขึ้นมาดูเลย ไม่มีครับข้างบนเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างตึกตรงนี้ครับผมบริเวณที่เราเกิดเลยครับสีดำเจ้านี่คืออะไรอ้าวทำไมเก็บไม่ได้อะ หรือว่าผมเก็บไปแล้วเก็บแล้วแต่ไม่ขึ้นครับผมคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรหรือว่าแกอยากกินขนมปังกระเทียมเอาป่ะ ไปเก็บด้ามอื่นก็ได้ข้างบนมีเพื่อนเขาเก็บอยู่ตามเข้าไปครับผมที่ใดมีคนที่นั่นมี marker ครับสีเขียวตรงนี้เจ้านี่คือ เครื่องหมายเชลอวอร์ดโอเคครับผมเชลอวอร์ดนะครับคุณผู้ชมครับไปด้านบนไต่ขึ้นไปแล้วก็เปิด shift lock ดีกว่าเพื่อความชัวร์ ฮึบเออสวยเพื่อนดันตูดให้หน่อยแบบเมื่อกี้แหละเอาตกเลยเนี่ยเราต้องใช้สูตรเดิมครับผมถอยหลังกระโดดเดินหน้าเออมันจะต้องเป็นสูตรนี้ตลอดเสมอด้านบนว้าวเขากำลังเต้นกันอยู่เลยมาขอแจมด้วยโชว์ step หน่อยครับผมโยโยโยทุกคนเต้นท่าเดียวกันหมดเลยและนี่คือ ดี เจ Marker แน่นอนครับคุณผู้ชมฮะเอา เก็บไม่ได้อีกแล้ว <laughs> เก็บไม่ได้เยอะจังวะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนี่ยประตูพังเราจะต้องซ่อมประตูให้เขาครับคุณผู้ชมโทษทีไม่ได้เอาไขควงมาไว้รอบหน้าก็แล้วกันนะเฮ้ยเจออะไรอันนี้คืออะไร อะไรไม่รู้ว่าเก็บไม่ได้ครับคุณผู้ชมแต่ผมเห็นมี marker ไม่เนียนอยู่ตรงนี้บริเวณขอบ map เลยครับผมมา เจ้านี่มีไข่แสดงว่าแกต้องเป็นมังกรหรือไม่ก็ต้องเป็นตัวอะไรสักตัวไข่ของเทรลอวอร์ดอีกแล้วครับผมคุณผู้ชมครับเฮ้ยด้านล่าง ด้านล่างมีทางเชื่อมหรือเปล่าไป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 ผมเห็นแล้วสีสันสดใสสวยงามซะด้วยตรงนี้เราเจออีกแล้วนะครับผมสำหรับเจ้า marker สามตัวนี้กับตรงนี้ต้องเป็น marker snow หรือเปล่าเนี่ย Blizzard Award ครับแล้วก็ในบ้านหลังนี้ครับคุณผู้ชม เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋ เจ๊เอ๋พอแล้วนะครับผมจะเข้าๆออกๆทำไมเนี่ยเก็บมาครับผมนี่คือเครื่องหมายหัวใจมืดแม่เป็น <laughs> แปลเป็นภาษาไทยแล้วทำไมชื่อมันตลกตลกวะเออตรงนี้คืออะไรเนี่ยลองไปดูสิ อ๋อเราไปไม่ได้ งั้นผมจะลองเสี่ยงดูนะครับเราจะกระโดดลงไปเลยแล้วกันนะโดดทะลุมิติเจอ marker ว้าวว่ะคุณผู้ชมฮะตัวนี้ไปโดนอะไรมาครับเนี่ยดีดตลอดเลยครับผมเหมือนเจ้าสไปเดอร์แมนเมื่อสักครู่นี้เลย ทำไมแบบนี้ marker มันดีดดีดีนะครับไปกินอะไรมาเนี่ยเก็บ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 เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิแหม อยู่นิ่งๆสิแก เก็บไม่ได้ครับผมคุณผู้ชมมันไม่ยอมอยู่นิ่งให้ผมเลยอะ ยอมยอมยอมโอเคกดวาร์ปกลับมาครับผมคุณผู้ชมครับผมเจอของดีระดับนานาชาติด้วยครับผมนี่คุณผู้ชม ไปหาทางขึ้นกันดีกว่าเมื่อสักครู่นี้ไอ้สายลุงเรนโบว์ผมไม่รู้เหมือนกันครับคุณผู้ชมว่าเราจะต้องไปตรงไหนยังไงครับเพราะฉะนั้นมาตรงนี้ดีกว่าเฮลิคอปเตอร์อ๋อรู้แล้วนี่ไงเราจะต้องไต่ใยสไปเดอร์แมนขึ้นไปครับผมโดยการเปิด shift lock มาแล้วก็ค่อยๆโอ้โหรถชนอีกแล้วรถชนดีดีตรงนี้ใครมีตะปูเรือใบบ้างครับเจาะยางได้ไหมเนี่ย <laughs> มันจะได้เลิกวิ่งสักทีปวดหัววิ่งไปวิ่งมาโอเคเราก็ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไต่ใยขึ้นไปมาแล้วเก็บ marker ตรงนี้มาครับเจ้านี่คือเครื่องหมายขาย ขายขายอะไรวะเดี๋ยวนะ ไม่เห็นมีอะไรเลยแกขายอะไรเพื่อนไม่รู้แหละไปขึ้นฮอกันดีกว่ามาแล้วเฮลิคอปเตอร์ marker ครับผมเฮ้ยตรงนี้มีโรงงานด้วยว่ะเหมือนเลยเหมือนเลยเหมือนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ map Find the Marker พนักงานเท่านั้นโรงงานที่ซ่อนเครื่องหมายยี่สิบอันในนั้นว้าวในนี้มียี่สิบอันเลยเหรอ ลงมาเราก็จะเจอกับเอ้า ลงมาปุ๊บยังไม่ได้เก็บเลยครับ <laughs> อ่ะเก็บมาเอาเก็บไม่ได้อีกต่างหากด้ามนี้ครับห้องสีแดงตรงนี้เราจะต้องเอากุญแจมาไขอ๋อผมรู้แล้วตรงทางที่เราเกิดคุณผู้ชมครับจุดเกิดเลยมีกุญแจอยู่นี่เก็บกุญแจมากดคลิกมาปึ๊บแล้วเราก็เอาไปไขในโรงงานเมื่อสักครู่นี้เลยครับผมใช่ไหมเนี่ย คุณผู้ชมว่ามันเข้ากันได้ปะน่าจะเข้าได้อยู่ออฟฟิศของผู้จัดการไขเข้าไปเราจะต้องกดคลิกด้วย ไม่ได้ครับผมคนละดอก <laughs> สีมันก็บอกอยู่นี่แต่อันนี้ได้ครับคุณผู้ชมพนักงานเท่านั้น <laughs> อย่างเก่งเราก็เป็นได้แค่พนักงานอยากเป็นผู้จัดการนะครับคุณผู้ชมได้มาแล้วอย่าคลิกเครื่องหมายนี้ผิดอ้าวทำไมอ่ะผมยังไม่ได้คลิกเลย คือเดินชนก็อ๋อเขาหมายถึงเครื่องหมายตรงนี้โอเคผมจะคลิกคลิกแล้ว คลิกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรอ่ะไอเราก็คิดว่าแต่เขาจะยิงผมเอ้ยเอาว่ะ คลิกปุ๊บมาปั๊บเลยครับผมเขาเตือนเราแล้วว่าอย่าคลิกแต่เราดันไม่เชื่อเขาครับผมเรามันเป็นพวกหัวดื้อไงคุณผู้ชมแล้วด้านบนตรงนี้มาขอเล่นสักหน่อยเหอะย้อนความทรงจำในวัยเด็กครับผม <laughs> ไม่ใช่มาเก็บ marker นะมาเล่นสไลเดอร์ดีจริงๆมี marker ไหมอ่ะ ไม่มีอ่ะตรงนี้ไม่มีครับคุณผู้ชมแสดงว่าจะต้องซ่อนอยู่ตามจุดต่าง
Five minutes later.
ๆผมกลับมา map เดิมเลยครับคุณผู้ชมฮะเมื่อสักครู่นี้ทั้ง map มีแค่ด้ามเดียวครับผมแล้วก็หาไม่เจอด้วยเพราะฉะนั้นเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรามาหาด้ามที่แบบง่ายๆก่อนน้องน้ำตรงนี้กระโดดลงไปครับผมเชื่อว่าเราจะต้องเจอ mark นี่ไงพูดยังไม่ทันจบพบศพ marker แล้วครับผมได้มาแล้วว้าวนี่คืออะไรอะ ปะการังเหรอ หรืออะไรแต่ว่าตรงนี้เราสามารถเข้าอู้ผมเจอผมเจอ marker ปลาทองมะเนี่ยลอยละลิ้วอยู่ตรงนี้ลอยระริ้วหมุนติ้วติ้วอยู่ตรงนี้เก็บไม่ได้ครับอีกแล้วน่าจะ bug ครับผมนี่เจออีกหนึ่งนี่คือ marker ปลาฉลามชัวร์เลยเนี่ยมีครีบอย่าบอกนะว่าเป็นปลากระฮู้เออปลาฉลามแม่ตกใจหมดถ้าเป็นปลากระฮู้นี่คือตีเจ้าของ map เลยนะครับ <laughs> หยอกหยอกหยอกลงถังขยะมาเจออะไรไหมไม่เจอนอกจากขยะครับผมแต่ตรงนี้ไปได้วะเอาว่ามาแล้วครับผมถั่วของทิมโอเค very good ถั่วของทิมคืออะไรวะ <laughs> มีถั่วจริงๆแต่ประเด็นคือผมไม่รู้ไงทิมคือใครนะครับอาจจะเป็นชื่อผู้พัฒนา map หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมนี่คือ marker ติดไฟอีกหนึ่งด้ามครับคุณผู้ชมครับไฟ Farming Award เมื่อกี้มันมี marker ที่คอยขับรถชนเราใช่ป่ะคุณผู้ชมฮะตรงจุดเกิดตรงนี้ก็มีครับผมดูดูดูมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วเออได้มาแล้วครับผมรถสปอร์ตซะด้วยแต่เราต้องยอมเจ็บตัวนะครับแล้วเมื่อสักครู่เป็นไรอะเส้นกระตุกเหรอ <laughs> อะไรวะเนี่ยโดนชนล้มแล้วเพิ่งแบบว่าจะมาหมุนตะลิ้วติ้วติ้วนะครับผมตรงนี้มีอีกหนึ่ง bug ครับผมผมเนี่ย bug คุณผู้ชมฮะเก็บไม่ได้ครับนี่เจออีกหนึ่งครับผมเจ้านี่คือเครื่องหมาย บี ซี ครับน่าจะเป็นแบบว่าคนดูทางอะไรแบบนี้ครับผม บี ซี มันย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมครับ S T R T Y C ของ Speed Run Equipment ถึงเวลาที่เราจะต้องเป็นวัยรุ่นทำอุปกรณ์กันแล้วครับผมคุณผู้ชมครับไม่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 แม่อัดคลิปช่วงเย็นนี่มันไหลดีจริงๆเลยครับผมไม่ใช่สมองนะก๊อกน้ำหลังบ้านเนี่ยเขามาเก็บค่าน้ำทีนี่คือควักเงินจ่ายแทบไม่มีครับผมค่าน้ำบานเลยครับคุณผู้ชมฮะแล้ว marker ด้ามนี้นี่คือซื้อขวานไม่ใช่ขวานธรรมดานะครับขวานไม้ฉาบด้วยครับคุณผู้ชมฮะเจ้านี่คือดี marker ครับผมแต่ว่าผมเก็บไม่ได้น่าจะ bug อีกแล้วครับคุณผู้ชมเรามาดูตาม shelf ต่างๆตรงนี้สิมี marker แอบอยู่หรือเปล่านะ ไม่มีโอเคน่าจะหมดแค่เจ้าดี marker ครับลองมาดูหลังร้านกันบ้างผมว่าเราจะต้องโอ้ยเจอว่ะคุณผู้ชมครับทางเอ้าไม่ใช่ไอเราก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่าแต่จะเป็นทางเชื่อมไปสู่ rainbow ตรงนี้ครับผมเพราะฉะนั้นไปที่อื่นต่อครับคุณผู้ชมครับตรงนี้เขากำลังก่อสร้างกันเลยเนี่ยขึ้นไปข้างบนนี้ผมบอกเลยว่าเจอแน่นอนบะเลยครับผมคุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมคอยดูนะเราต้องมาตรงนี้ด้านขวานี่ไงผมบอกแล้วครับผมว่าขึ้นมาเราต้องบะอย่างแน่นอนครับผม Builder Man Award ครับแล้วเมื่อสักครู่นี้นี่เจออีกแล้วครับผมบ้านต้นไม้ครับด้านบนต้องมี marker อย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งด้ามครับคุณผู้ชมฮะหนึ่งด้ามหนึ่งด้ามนี่เจอแล้วครับผมเจ้านี่คือ Skate Award นะครับคุณผู้ชมเฮ้ยเจอกุญแจสีแดงว่ะหรือว่าบ้านหลังนี้จะเป็นบ้านผู้จัดโอ้ชัวร์เลยคุณผู้ชมผู้จัดการคีย์เราจะต้องเอาไขในโรงงานเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ก่อนอื่นเก็บเจ้านี่ก่อนเจ้านี่คือน้อง ring marker อ้าว bug อีกแล้วเก็บไม่ได้คุณผู้ชมครับในบ้านตรงนี้ล่ะตรงนี้ก็เจอเอ้ยว้ามา <laughs> ว้ามาเจอ Among Us เฉยเลยอ่ะเออสีแดงสีแดงตกลงชั้นโหวตอ่ามีการแบบว่ากำลังเล่นเกมอยู่ด้วยนะครับขอเล่นด้วยคนได้ปะ Among Us แกคือ impostor เจ้า marker สีแดงแต่ก่อนอื่นเราจะต้องเอากุญแจสีแดงมาไขประตูบานนี้ก่อนไขความลับของห้องผู้จัดการมีคอมแล้วก็มีหน้าจอครับมันมีโอกาสหนึ่งในพันเปอร์เซ็นต์ของการที่ได้รับเครื่องหมายเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ได้จากการคลิกอัตโนมัติคลิกไปครับผมคลิกแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวนะคลิกเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ get แล้วครับผมเราจะต้องคลิกหน้าจอแบบเนี้ยคือไปเรื่อยๆคุณผู้ชมมันจะเป็นการ random นะครับถ้าเราดวงดีเราก็จะได้ marker ตรงนี้นะครับผมเขาบอกอยู่ว่าหนึ่งในพันเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าไปเก็บน้ำอื่นเถอะครับคุณผู้ชมฮะถ้าคลิกตรงนี้ต่อนี่คือทั้งวันน่ะบอกเลยว่าทั้งวันก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับในออฟฟิศตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าเลยนะครับเปิดสามนาทีเปิดแค่สามนาทีเดี๋ยวก็ปิดแล้วใช่ป่ะโอเคเพราะฉะนั้นรีบเข้าครับผมมาเก็บตรงแคชเชียร์มาเก็บไม่ได้อีกแล้วอ่ะ bug ฮะวันโดยไม่มีอุบัติเหตุสองโอเค very good เจอ marker ด้ามจิ๋วตรงนี้ครับผมเจ้านี่คือเครื่องหมายจินนี่คุณผู้ชมตรงนี้เลยนะครับหลังร้านครับตรงนี้มีอีกไหมบนหลังคาบนหลังคาโดดดูสิไม่มีอะไรเพื่อนเมื่อกี้คุยกับเราปะเอาไม่ได้คุยกับเราเหรอไอเราก็อุตส่าห์ดีใจคิดว่ามีคนคุยด้วยตรงนี้เอ้า <laughs> หัวระเบิดเลยครับผมคุณผู้ชมดูซิว่าเราเก็บไปได้กี่ด้ามแล้วครับ อ่า แปดสิบสอง แล้วไม่บอกเลยอ่ะคุณผู้ชมว่าเราเก็บไปได้กี่ด้าม <laughs> เสียใจจุงอุตส่าห์ตั้งใจเข้ามาเก็บนะครับผมไม่บอกเลยครับเอาเป็นว่าแบบนี้มาเล่นขำๆก็แล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมฮะ เอาเลยครับผมสำหรับ map Find the ไม่ใช่ Marker ในคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไว้ในเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครอยากเล่น map นี้ลิงก์ map อยู่ใต้ description นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง map ครับที่เอาไว้เล่นสนุกสนุกขำๆนะครับผมไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเอาไว้คลายเครียดนะครับหรือว่ายิ่งเล่นแล้วยิ่งเครียดกว่าเดิมวะเนี่ย เอาละครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับและถ้าหากเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเย้วู้